เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จูนเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่เนี่ยเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไล่อันบนสุดหาการออกตัวเอานะครับผม แล้วก็การตั้งค่าการขับขี่นี่ ทักษะการขับขี่สำคัญมากๆนะครับ ใครที่เอาเกียร์ไปแล้ววิ่งไม่ได้อะมันอยู่ที่การขับขี่ด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Mazda RX แปด นะครับผม คันนี้ก็เป็นคันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เลย เราจะมาแต่งเป็นเครื่อง หนึ่งแสน กันนะครับผม เพราะว่ามันซื้อได้มากสุดแค่เครื่อง หนึ่งแสน นะ แล้วก็เทอร์โบ สองแสน เลย ล้อยางซื้ออันแรกกับอันที่สามนะครับซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย
Okay.
แล้วก็พวกเนี้ยเราซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อหมดแล้วก็จะได้ เจ็ดห้าเจ็ด เอช พี รอบเครื่อง เจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรเกียร์กันเลย
Okay.
สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้ทำการจูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สูตรของเราก็เหมือนเดิมเลย จูนเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่เนี่ย จูนตารางนี้ไว้เลย แล้วก็ไล่อันบนสูตรหาการหาการออกตัวนะครับผม แค่นี้รถเราก็แรงทุกคันแล้วแค่เราหาการออกตัวให้ได้นี่แรงทุกคันเลย แล้วก็อันนี้ช่วงล่างประมาณนี้เลย ปรับตามใจชอบ ทรงมันก็จะเตี้ยๆหน่อยนะ รถมันใหญ่ ใส่สเกิร์ตใส่สปอยเลอร์หลังหน้าหลังเตี้ยเลย แล้วก็อันนี้กด reset ไปครับ เพราะว่าไม่ได้แข่งทางยาวให้ดู เดี๋ยวเรา อันนี้ลายนี่ก็แต่งเองนะ เหมือนเด็กน้อยแต่งอะ ไม่มีอะไรมากเลยผมแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการขับขี่กันเลยกว่า สนามที่หนึ่งสนามเรซซิ่ง ไป โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับผม เราก็ต้องมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็ตั้งค่ากราฟิกก่อนนะครับ โทรศัพท์เราจะได้ไม่กระตุกนะครับ ในตอนเล่น ส่วนมากโทรศัพท์ราคาถูกๆมันก็จะกระตุกนะครับ ของผมยังกระตุกเลย แล้วก็อันนี้เราต้องเอา ที ซี เอส ออกนะ เราจะตั้งค่าแบบนี้นะ อย่างแรกเราก็กดไปมั่วๆก่อนแล้วเราก็กลับมาตั้งค่าแบบนี้นะครับ เวลามันบั๊กอะไรประมาณนี้นะครับ รถวิ่งไม่ได้ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวไปดูการขับขี่กันเลย โอเคครับผม อันดับแรกเราก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับ ประมาณเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบิร์นไปนิดหน่อยให้ให้ควันมันขึ้นนะแล้วเราก็ชิงไฟออกตัวนะ ให้มันออกรอบ ห้าพัน ขึ้นนะ ออกรอบ ห้าพัน หกพัน เนี่ยมันจะออกตัวดีมากๆเลย แล้วเวลามันก็จะลงสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ขับเกียร์ดี ก็จะวิ่งประมาณนี้ แปดจุดแปดเก้า นะครับผม ก็วิ่งได้แบบนี้แหละ ได้หลายรันเลย จนมันไม่ลงไปกว่านี้ก็เลยเอารันนี้มาให้ดูนะครับผม แล้วก็ รันที่สองก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับ ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมเลย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งให้ควันมันขึ้นนะ แล้วก็ชิงไฟออกตัวแบบนี้นะครับ ออกไปหน่อยนึงเราก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ตามในคลิปเลย อันนี้ก็ วิ่งชิวๆเลย แรงมาก แปดจุดห้าสี่ นะครับผม แปดจุดห้าสี่ นะครับ ก็วิ่งดีมากอ่ะ แล้วก็ มาดูรันต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม เราก็ burn ยางไปเลย ล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนที่สุดเลยนะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะ พอร้อนเรียบร้อยเราก็เข้าเส้น แล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลย ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ ในคลิปนี้อันนี้ก็จะกดเร็วมากๆเลยนะครับผม บอกไว้ก่อนเลย ถ้าเรากดช้ามันก็จะเวลามันก็จะช้านะครับ อันนี้ก็กดเร็วมาก ก็จะวิ่งประมาณนี้ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับผม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้ก็วิ่งเจ็ดวิต้นๆเลยโคตรแรงนะครับผม วิ่งขนาดนี้เนี่ย แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันต่อเลย burn ยางไปก่อนเลย burn เรียบร้อย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปาน ต้องให้มันออกรอบ ห้าพัน หกพัน นะครับ มันจะออกตัวดีนะ ถ้าออกต่ำกว่านี้ มันจะไม่ฟาดนะครับ รอบมันจะไม่ฟาด แล้วมันก็จะออกตัวอืดมากเลย อันนี้ก็วิ่งประมาณนี้ เก้าจุดห้าหนึ่ง นะครับผม ตามคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้ เก้า วิกลางๆ <laughs> สนามไฮเวย์ เก้า วิกลางๆ แล้วก็มาดู run ที่สองกันเลย อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn ยางเรียบร้อย ออกรอบ ห้าพัน ปาน แบบนี้นะ แบบนี้คือออกตัวดีนะ แต่ถ้าดีกว่านี้มันต้องพุ่งไปมากกว่านี้นะ นี่แหละออกไปหน่อยนึงก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย อันนี้ก็จะวิ่งประมาณนี้ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็วิ่งดีมาก วิ่งดีแหละ ลดน้ำหนักตั้ง พันสี่ร้อย แล้วก็มาดู run สุดท้ายท้ายสุดกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม เราก็ burn ยางไปให้ร้อนที่สุดเลย ล้อหน้าล้อหลัง เท่าที่เราจะทำได้นะ แล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลย ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะกดเร็วมากๆนะครับ ขนาดใช้โปรแกรมช่วยกดยังไม่เร็วเท่านี้นะครับผม โม้หน่อยโม้หน่อย นิ้วรัวมาก ก็จะวิ่งประมาณนี้ เจ็ดจุดห้าสี่ นะครับผม อันนี้ก็เร็วที่สุดแล้ว เคยกดได้ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะ แต่ว่ามันยังไม่ดีก็เลยเอารันนี้มาให้ดูดีกว่า เจ็ดจุดห้าสี่ นี่เร็วที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดู top speed กันเลยดีกว่า burn ยางเรียบร้อย ไป ไปสิ อือหือเนี่ย รอบมันฟาดไม่ถึงมันจะออกตัวอืดๆแบบนี้นะครับผม <laughs> นี่แหละ อันนี้คือออกตัวไม่ดีนะ จำไว้ โอเคครับผม ออกตัวไปแล้วเราก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ เราจะเข้าไปกดสลับกันรัวๆเลย เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จูนเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่เนี่ยเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไล่อันบนสุดหาการออกตัวเอานะครับผม แล้วก็การตั้งค่าการขับขี่นี่ ทักษะการขับขี่สำคัญมากๆนะครับ ใครที่เอาเกียร์ไปแล้ววิ่งไม่ได้อะมันอยู่ที่การขับขี่ด้วยนะครับผม บอกแค่นี้แหละ ไม่พูดเยอะเจ็บคอโอ้ย <laughs> โอ้โหกดสลับกันรัวๆ ไม่รู้จะวิ่งเท่าไหร่ กดกันต่อไป กดอีก ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม ห้าร้อยสิบบวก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 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูป้ายไฟกันดีกว่า ป้ายไฟมันจะวิ่งเท่าไหร่ ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่ ห้าสาม ห้าร้อยสองนะครับผม ป้ายไฟวิ่งอยู่ที่ห้าร้อยสองนะ ก็แรงแล้วนะ วิ่งขนาดเนี้ยโคตรแรงอะ แต่ก็ยอมเมื่อยมือหน่อย เพราะว่าต้องกดสลับยาวๆเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็อยากจะทำนานแล้วแหละ แต่ว่าลืม มีคนขอมาพอดีก็เลยจัดให้เลย คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ